ที่นี่ไม่มีขายจอยสติ๊ก ที่นี่ไม่มีขายเกม ที่นี่ไม่มีอะไรเลย แต่คลิปนี้ก็ยังมี สนับสนุนโดย หัวร้อนเกมมิ่งเกียร์ gaming gear ของแท้ราคาถูกต้องที่นี่เลย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับรายการ wannabeFIFA ในช่วงของ wannabeReview ครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับนักเตะ World Legend คนหนึ่งที่ชื่อว่าอังเดรเชฟเชนโก ธนูสีทองแห่งยูเครนครับ อังเดรเชฟเชนโก เขาคือสุดยอดดาวยิงหมายเลขหนึ่งตลอดกาลของยูเครน และเป็นหนึ่งในดาวยิงที่ดีที่สุดเท่าที่เอซีมิลานเคยมีมาครับ เชฟเชนโกเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กับทีมดีนาโมเคียฟ ทีมมหาอำนาจลูกหนังแห่งยูเครน และด้วยความเป็นอัจฉริยะด้านลูกหนังของเขาครับ เชว่าก็ได้ยึดตำแหน่งตัวจริงได้แบบสบายๆ แม้ว่าวัยยังละอ่อนก็ตาม ตลอดช่วงเวลา หก ปีกับดีนาโมเคียฟ เชฟเชนโกก็ได้สร้างชื่อกระฉ่อนสั่นสะท้านไปทั่วทวีปยุโรปครับ โดยการเดินหน้าไล่ถล่มประตูเป็นกอบเป็นกำ พาดีนาโมเคียฟกวาดแชมป์ลีกยูเครนไป ห้า สมัยติด รวมไปถึงคว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศกระจุยกระจายเลยทีเดียว นอกจากนี้เชว่าก็ยังพาดีนาโมเคียฟทะลุถึงรอบลึกๆเสมอในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้ว่าสุดท้ายจะไปไม่ถึงดวงดาวก็ตาม หลังจากสร้างชื่อกระฉ่อนจนเป็นซุปตาร์เอซีมิลานทีมโคตรมหาอำนาจลูกหนังของอิตาลีในช่วงเวลานั้น ก็ได้คว้าเชว่ามาร่วมทีมครับ ภายใต้เสื้อหมายเลขเจ็ดเชฟเชนโกกลายเป็นตำนานที่มิลานต้องจารึกชื่อบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยทีเดียว ตลอด แปด ปี เจ็ด ฤดูกาลเชว่าเดินหน้าถล่มประตูเป็นกอบเป็นกำ พามิลานประกาศศักดาไปทั่วยุโรป ภายใต้การคุมทีมของคาร์โลอันเชลอตติ และเหล่านักเตะอัจฉริยะมากมายทั้งเปาโล มัลดินี อเล็กซานโดร เนสตา รุย คอสตา ฟิลิปโป อินซากี คาเรน เชดอฟ ไหนจะตัวสำรองระดับเทพอย่างยอนดาวโทมัสสัน ส่งผลให้เอซีมิลานเดินหน้าประกาศศักดาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จในปี สองพันสาม ด้วยการเอาชนะยูเวนตุส และนอกจากแชมป์ยุโรปในปีนั้นแล้วมิลานก็ยังสามารถคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียได้อีกด้วยครับ แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอครับผม มิลานเดินหน้าคว้าแชมป์สคูเดตโตหรือว่าแชมป์ซีเรียอาในปี สองพันสี่ โดยในซีซั่นนี้ครับเชว่าได้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและก็โคตรจะฮอต และก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของยุโรป หรือที่เรียกกันว่าบัลลงดอร์ได้อีกด้วยครับ ส่งผลให้เขาเป็นนักเตะคนที่สองของยูเครน ที่ได้รางวัลนี้ต่อจากโอเล็กบ็อกคลิน ยอดดาวยิงในยุค แปดสิบ ถัดมาในฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า มิลานก็ยังคงเดินหน้าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในทั่วยุโรป แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ มันกลับกลายเป็นฝันร้ายของเชว่าและก็มิลานอย่างแท้จริง ทั้งๆที่มิลานดูเหนือกว่าลิเวอร์พูลทีมคู่แข่งในนัดชิงอย่างมากมาย แถมทิ้งห่างลิเวอร์พูลถึง สามศูนย์ จาก สอง ประตูของเฮอร์นันเคสโปและ หนึ่ง ประตูจากเปาโลมัลดินี แต่กลับกลายว่าโดนลิเวอร์พูลทีมรองบอลไล่ตามตีเสมอไป สาม ประตูต่อ สาม ก่อนจะแพ้ในช่วงดวลจุดโทษอย่างน่าเจ็บใจ ต่อมาในฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก แม้เชว่าจะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ แต่ก็ไม่อาจพามิลานมีถ้วยแชมป์ติดมือมาได้ครับ หลังจบฤดูกาลนี้เชว่าต้องเจอกับฝันร้ายที่เขาคาดไม่ถึง เมื่อเขาตัดสินใจย้ายไปเชลซี ทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีก ทิ้งผลงาน สองร้อยแปด เกมกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประตูในเกมซีเรียอา หนึ่ง สคูเดตโต หนึ่ง แชมป์ยุโรป และ หนึ่ง โคปาอิตาเลียไว้กับมิลานครับ โดยค่าตัวของเชฟเชนโกอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ เงินที่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชเจ้าของสโมสรเชลซีได้ประเคนให้มิลานเพื่อสู่ขอเชฟเชนโกนั้น กลายเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอย่างแท้จริง เมื่อเชว่าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปทั้งความเร็วและทักษะที่เหนือมนุษย์ทั่วไปที่เขาเคยมีมาได้หายไปซะแล้ว บวกกับที่เชลซีนั้นเล่นระบบกองหน้าตัวเดียวแล้ว เชว่าก็กลายเป็นตัวสำรองของดร็อกบาสถานการณ์ของเชว่าตอนนั้นก็ยิ่งแย่ลงไปอีกครับ โดยตลอด สี่ ปีกับเชลซี สองพันหกถึงสองพันเก้า นั้น เชฟเชนโกได้ลงสนามไปแค่ สี่สิบแปด นัด ยิงได้เพียง เก้า ประตูจากเกมพรีเมียร์ลีก และร่วมคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับและลีกครับอย่างละหนึ่งสมัยในปี สองพันเจ็ด ครับ ในปี สองพันเก้า เชฟเชนโกได้กลับมาตายรังเก่าที่ดินาโมเคียฟ และโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียว โดยที่เชว่ายิงไป ยี่สิบสาม ประตูจาก ห้าสิบห้า เกมลีกตลอด สี่ ปีสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้ง โดยเชฟเชนโกได้ประกาศแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาครับ ในนามของทีมชาติ อังเดรเชฟเชนโกก็คือตำนานเบอร์หนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยผลงาน สี่สิบแปด ประตูจาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นัด ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี สองพันสิบสอง เป็นสถิติยิงประตูสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติยูเครน แต่แม้ว่าทีมชาติยูเครนจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักแต่เชว่าก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเสมอ โดยเฉพาะในฟุตบอลโลกปี สองพันหก ที่เชว่าได้ยิงประตูแบกทีมไปไกลถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย ก่อนที่จะแพ้ทีมอิตาลีไปอย่างน่าเสียดายครับ และนี่ก็คือเรื่องราวแสนมหัศจรรย์เรื่องหนึ่งของวงการลูกหนังครับ อังเดรเชฟเชนโกคือตำนานของโลกฟุตบอลอย่างไม่ต้องสงสัย โดยผลงานการถล่มประตูของเขาที่ยังคงเป็นที่กล่าวขวัญมาจนถึงทุกวันนี้และถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆมีความทรงจำที่ประทับใจกับเชฟเชนโกก็ลองคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เอาละครับมาดูในเกม FIFA Online สาม กันบ้างครับว่าอังเดรเชฟเชนโก World Legend เนี่ยจะมี stat อยู่ที่เท่าไหร่ครับผม ค่าพลัง Overall Level ยี่สิบ บวก Best Player ไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ในตำแหน่ง เอส ที หน้าเป้าครับ มาดูกันในส่วนรายละเอียดกันบ้างครับผมที่เด่นๆเลยก็จะมีความแข็งแกร่งความเร็ว การเลี้ยงบอลคุมบอล จบสกอร์ พลังการยิง การยืนตำแหน่งนะครับ ปฏิกิริยายิงโค้ง แล้วก็เตะลูกโทษ นอกนั้นนี่ก็ถือว่าดูปกติธรรมดาค่อนข้างไปทางสูงนิดหนึ่งครับ โดยเฉพาะหม่งบอลยิงไกลวอลเล่นะครับ ก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับผม ความคล่องตัวอาจจะดูแบบว่าธรรมดานะ แต่ก็ยังมีค่ากระโดดนะฮะ แต่ส่วนพลังความอึดครับผมอยู่ที่ร้อยหนึ่งเท่านั้นเองสำหรับตำนานมันน่าจะอึดมากกว่านี้นะครับผม แต่ยังไงดูรวมๆแล้วก็ยังคงมีเสน่ห์อยู่นะครับ ศักยภาพถึง แปดสิบเจ็ด เรียกได้ว่าพลังแฝงเนี่ยออกมาเต็มที่แน่นอนครับ ส่วนฟอร์มอยู่ที่ปานกลางนะครับ ก็มีฟิตบ้างไม่ฟิตบ้างเป็นธรรมดา ส่วน work rate นะครับ ในส่วนของ work rate เนี่ยขึ้น สาม ลง สาม อ่า ก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนได้นะ มาดูที่รูปร่างกันบ้างครับผม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนัก เจ็ดสิบสอง เบาไปนิดนึงครับ แต่ว่าความสูงนี้โอเคใช้ได้ครับผม อ่ะ มาดูส่วนของเรื่องสไตล์กันบ้างครับผม เป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบนะ มีความเฉียบขาดในการจบสกอร์ มีร่างกายแข็งแรง tanker นะครับ มี acrobatic นะ ลูกผาดโผนเล่นได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตีลังกา หรือว่านั่นนู่นนี่จักรยานอากาศ มี free kick master ครับ ยิงฟรีคิกได้ดีว่างั้น มี long shot master ก็ยิงไกลนอกเขตโทษได้รุนแรงและก็แม่นยำ มี high stamina นะครับผม เปลี่ยนจากรุกเป็นรับ รับเป็นรุกอย่างรวดเร็วนะครับ มีความอึดว่างั้น แต่กูเลื่อนขึ้นไปดู stat มึงเนี่ย อยู่ที่ร้อยหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ มันอึดตรงไหนครับเนี่ย มี dribble master ครับ สามารถเลี้ยงบอลและคุมบอลได้ดี Sky Controller อันนี้สำคัญครับผม ซึ่งเห็นบ่อยนะ แล้วก็ Wing Player วิ่งได้อย่างโคตรเร็วนะฮะ สามารถวิ่งหลุดตัวประกบได้ โอเค ดูจากสไตล์ก็น่าใช้ดีนะครับ มาดูที่นิสัยกันบ้าง Long Shot Taker ฮะ อันเดียวเลยครับผม สามารถที่จะยิงไกลนอกกรอบเขตโทษได้ดี ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็ได้มาจากเว็บไซต์ fifa addict dot com นะครับ ต้องขอบคุณแอดมิน fifa addict dot com มากๆครับสำหรับข้อมูลนักเตะหลายๆตัวให้เราได้อ่านกัน ดูจาก stat รูปร่าง สไตล์นิสัยแล้วก็น่าจะน่าใช้นะ ผมดูครั้งแรกผมยังน่าใช้ว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับ ว่าที่ผมอัดมาเล่นมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะ แล้วก็บอกความรู้สึกคนเล่นกากๆมาจาก World Legend นะครับ มันจะเล่นเป็นยังไง มีความรู้สึกแบบไหนนะครับ ก็อย่าไปคิดมากหรืออย่าไปซีเรียสมาก เพราะผมก็ไม่ใช่ pro player ผมเล่นไม่เก่งนะครับ แต่ว่าแค่อยากจะบอกให้ฟัง เพราะที่นี่คือ wannabeFIFA ไปดูกันครับ อ่ะ มาดูไฮไลท์กันบ้างครับ ก็เดี๋ยวจะโชว์การยิงประตูก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นนักเตะที่ทำประตูนะ จอมถล่มประตูเลยตัวจริงเขา ก็มาดูด้านการจบสกอร์ มีลูกหม่งเมื่อกี้นะครับ โชว์การเป็น การหม่งที่ดี แล้วก็จังหวะนี้ครับเอาบอลลงพื้นได้ดีครับหักซ้ายแล้วก็ปั่นซ้ายเข้าไปครับโอ้โหเข้าเลยฮะเป็นตัวที่ไม่มี finish shot นะครับต่างจากปี ศูนย์หก ดับเบิลยู แต่ก็มีการจบสกอร์ที่ดูไว้ใจได้ในระดับหนึ่งถามว่าทำไมต้องระดับหนึ่ง <laughs> อาจจะเพราะว่าผมไม่ค่อยมั่นใจในการยิงลูกปั่นเขาเท่าไหร่จะส่วนมากจะยิงอัดนะครับยิงอัดไปตรงๆยิงมุมทะแยงอะไรอย่างนี้จะหวังผลได้มากกว่านะครับเพราะว่าไม่มี finish shot แล้วมันรู้สึกปั่นแล้วมันเวอร์ๆแปลกๆนะ ส่วนเรื่องลูกโหม่งนี่ทำได้ดีครับหากว่าเปิดมาถูกจุดถูกจังหวะซึ่งโอกาสโหม่งไม่แป๊กเนี่ยจะมีสูงมากนะครับเปอร์เซ็นต์การเข้าก็สูงเพราะว่าเขาเป็นคนที่โหม่งแรงอยู่เหมือนกันนะแล้วพอพูดถึงเรื่องโหม่งแล้วก็จะคิดถึงเรื่องกระโดดนะซึ่งเป็นนักเตะที่กระโดดเอาบอลได้ดีนะแย่งบอลกลางอากาศได้ดีนะครับก็สามารถที่จะพักอกแล้วก็สามารถที่จะเอาบอลลงพื้นได้เนียนตาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะดีมากหรือว่าจะเป็นการพักอกแล้วก็วอลเล่ก็สามารถที่จะทำได้ดีมากเช่นกันแล้วก็มาดูจังหวะนี้กันครับเป็นจังหวะที่นะเป็นนักเตะที่ต้องอาศัยการชิ่งนะกับเพื่อนๆถึงจะสามารถที่จะยิงหรือว่าเข้าไปทำประตูได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันไม่วิ่งนะครับอันนี้คือเรื่องจริงแล้วปีนี้มันมีข้อเสียตรงที่ว่า finish shot ไม่มีครับทำให้ลูกปั่นโค้งเราอาจจะดูเวอร์เวอร์ไม่ตรงเป้าไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดอะไรอย่างนี้ส่วนมากก็จะยิงแบบซัดเต็มข้ออะไรมากกว่าจะมีเปอร์เซ็นต์เข้าสูงกว่านะครับเพราะว่าพลังการยิงเขาเยอะส่วนเรื่องการยืนตำแหน่งการวิ่งทำทางอะไรอย่างนี้ มีบ้างบางจังหวะแต่ว่าไม่เป็นที่ประทับใจเท่าไหร่นะครับสำหรับเชฟเชนโก้ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับเขาจะชอบแบบว่าแบบรอเพื่อนนะรอเพื่อนยืนต่ำๆหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่แบบไม่วิ่งสายหาทางเพื่อนได้บอลแบบไม่ค่อยไม่ค่อยจะขยันวิ่งเท่าไหร่นะครับทั้งที่เราเนี่ยปรับ work rate ขึ้นสุดแล้วก็ไม่ลงแล้วนะอันนี้ผมเล่นขึ้นสุดไม่ลงตลอดโอ้โหลูกนี้สวยมากครับผม <laughs> ลูกนี้สวยแล้วมาในจังหวะนี้ครับโอ้โหวิ่งอย่างสวยออกตัวอย่างเร็วนี่ซัดเต็มข้อแต่ไม่เข้า <laughs> โอ้โหโกโคตรเซฟนะผมบอกเลยเซฟจริงๆครับผม แหมโกฝั่งเรานี้ไม่เคยจะเซฟอะไรแบบนั้นเลยนะ ปั่นมาก็ยังปัดได้อีกโอ้โหยอมว่ะมาพูดถึงการเลี้ยงบอลครองบอลกันบ้างครับสำหรับเชฟเชนโก้ World Legend ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าหงุดหงิดมากนะเวลาที่ได้บอลเพราะว่าเหมือนจะเสียบอลง่ายมากครับถ้าผมไม่รีบส่งให้เพื่อนนะครับเหมือนแบบจับนานไม่ได้อะนะมีความเปราะบางในความแข็งแกร่งของเขา <laughs> stat แข็งแกร่งมีนะแต่เหมือน มันน้ำหนักอาจจะเบาหรือเปล่าหรือว่าหรือว่ากูกากเองวะอาจจะเป็นที่ผมกากเองก็ได้นะเว้ยอันนี้ <laughs> แต่มันหงุดหงิดอ่ะมันมันไม่ใช่อ่ะนะมันต่างจาก ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี คือทีมผมใช้ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี อยู่แล้วถ้าให้เปรียบเทียบกันเนี่ยผมว่าการไปกับบอลความเร็วหรือว่าการวิ่งทำชิ่งทำทางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีกว่า World Legend ศูนย์หก อะนะอันนี้คือพูดจากความรู้สึกจากคนเล่นเชฟเชนโก้ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี มาก่อนนะและจังหวะนี้ตอเรส เอ็กซ์ ไอ ครับโอ้โห ตอเรส เอ็ก ไอ นะครับผมนี่อยากจะรีวิวมากเลยเอาบอกสั้นๆแล้วกันว่าตอเรสกับเชฟเชนโก้เนี่ยผมถ้าจะให้เลือกหน้าเป้านะครับตอเรสไปนะครับตอเรสไปบอกเลยว่าหาช่องดียิงคมแล้วก็ แบบคล่องมีความคล่องพลิกตัวดีนะรู้สึกดีดีกว่าเชฟเชนโก้ทุกอย่างนะยกเว้นความแข็งแต่มันก็ไม่ค่อยล้มนะครับเพราะว่ามันมีความคล่องที่จะเลี้ยวหลบนะหรือว่าใช้ท่านะสามารถที่จะหลบหลีกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับตอเรสมันมันดูคล่องกว่าเชฟเชนโก้อยู่น่าจะเยอะนะไม่รู้สิมันรู้สึกต่างนะครับแต่ว่าสองคนนี้ยืนหน้าเป้าคู่กันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นกันได้เล่นกันได้อีกคนนึงแม่งไม่ค่อยขยันวิ่งอีกคนนึงวิ่งก็ให้เชฟเชนโก้แบบพักบอลอะไรอย่างนี้ก็ดูแบบว่าเป็นเหยื่อล่อ <laughs> แล้วตอเรสก็วิ่งทำทางแล้วก็ค่อยโยนให้นะครับก็สามารถที่จะมีโอกาสเข้าไปยิงประตูได้นั่นเองมาในจังหวะนี้ก็ อิกัวอินครับผม นี่ยิงเบาๆนะถือว่าเข้าเหมือนกันไว้ใจได้ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาพากกันก่อนแล้วกันนะครับถ่ายมาพอสมควรนี่ก็จะทำชิ่งกับตอเรสบ่อยนะนะครับส่วนมากเนี่ยตอเรสนี่จะเป็นคนยิงประตูมากกว่าเชฟเชนโก้นะยืนหน้าเป้าคู่กันนะครับนี่จังหวะนี้ก็สามารถที่จะเอาบอลได้โอ้โหนี่มีลูกดื้อเหมือนกันนะ มาในจังหวะนี้ตอสฝากเชฟเชฟบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูใช้ความแข็งแป๊บนะนี่เปิดมาครับผมเก็บบอลได้แล้วก็วอลเล่เข้าไปเลยนะตอเรสสวยงามจริงๆแล้วมาในจังหวะนี้ครับผมตอเรสบอกเฮ้ยส่งมาเพื่อนนี่โอ้โหไม่ล้ำหน้าครับจัดมาหนึ่งทีแล้วก็ซัดเต็มข้อฮะเสียบสามเหลี่ยมโคตรจะสวยว่ะมาที่อีกจังหวะหนึ่งครับผมเชฟเชนโก้ก็จะโชว์นะสเต็ปความแข็งนะนี่ยังไงเอาดิ นี่โอ้โหค่า defense นี้บอกตรงๆว่าสูงมาอีกจังหวะหนึ่งของรูนี่ครับผมโยนครับโยนมาเชฟเชนโก้ว่าไงเก็บบอลโอ้โหไม่ได้ครับ <laughs> บอกเลยว่าอ่อนปวกเปียกมาในจังหวะที่เล่นกับอีโกอินบ้างครับผมฝากมาแล้วก็ถอนไปครับในจังหวะอย่างนี้ยังไงป้าบอือหือนี่กูทำคลิปรีวิวเชฟเชนโก้ป่ะวะเนี่ย <laughs> เนี่ยอย่างจังหวะนี้ฮะในก็ฝากอีกแล้วฮะ ฝากมาตอเรสก็จะเป็นคนวิ่งนะแล้วก็จบสกอร์อย่างเนียนๆก็จะเป็นผู้ปิดทองหลังพระไปซะเยอะนะเพราะว่าเขายืนค่อนข้างที่จะต่ำนะครับไม่ค่อยขยันวิ่งแต่จังหวะนี้ครับผมโอ้เอาหน่อยว่ะโชว์ผิวได้ว่ะนี่หนึ่งทีโยกมาส่งไปโดน <laughs> จบกันได้ข่าวว่าเชฟเชนโก้ World Legend มีฟรีคิกนะฮะ master ก็มาลองกันดูครับผม <laughs> เพื่อความแน่ใจก็ลองอีกสักทีหนึ่งฮะ มา จัดไป การยิงฟรีคิกในระยะหวังผล ถ้าไม่เข้าก็ไปลาหมาบวชซะ เยี่ยม เอาเป็นว่าก็แล้วแต่คนถนัดแล้วกันสำหรับผมในการยืนอย่างนี้ยังยังยังดูแบบว่าเล็งไม่ค่อยจะเป็นนะครับ ส่วนจุดโทษก็ปกติธรรมดานิ่งดีนะครับ สรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่า ก็คือ World Legend เนี่ยรู้สึกจะเสียบอล บ่อยไปหน่อย มีความเปราะบางในความแข็งคืองงเหมือนกันบางที แล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นหน้าไม่ไม่สุดทั้งที่ปรับ work rate แล้วก็ยังคงแบบว่าภาวะพะวงเพื่อนเนี่ยรอเพื่อนไปหน่อยนะครับ ก็เอาเป็นตัวพักบอลหรือว่าเป็นคู่ชิ่ง ไปชิ่งมาจะดีกว่า ถ้ามีหน้าเป้าคู่ก็จะดีมากนะครับ มีแบบอีกตัวหนึ่งอย่างตอเรสเวอร์เบสอย่างนี้มันจะไปได้ดีไปด้วยกันได้ดีมั้ง <laughs> หรือหาตัวอื่นเลยก็ได้ครับผม พันห้าร้อย ล้านนะเยอะแยะนะครับสำหรับผมคงจะใช้ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นะ ถ้าเป็นให้ให้เลือกนะ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี <laughs> เพราะว่ารู้สึกเข้ามือกว่านะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน และถ้าคลิปนี้มีถ้อยคำที่ไม่สุภาพหรือว่าพูดอะไรที่ผิดพลาดไปต้องขออภัยจากใจจริงนะครับผม เอาเป็นว่าไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน เป็นการรีวิวกองหน้าครั้งแรกนะ ก็ตามความรู้สึกเลย ก็อย่าลืมว่าที่นี่ wannabeReview และถ้าหากว่าคุณอยากจะถามหาสาระจาก channel นี้ก็ต้องบอกว่าไม่มี เพราะว่าที่นี่ก็คือ wannabeFIFA channel ของความเป็น wannabe จะตะโกนทำไมเนี่ย ไปแล้ว bye